กล้อง LK รุ่น เค สิบสี่ กล้องติดรถยนต์คุณภาพสูง ผลิตด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมคงทน ลวดลายทันสมัย ที่สามารถบันทึกภาพวิดีโอได้ในระดับ Full เอช ดี ให้ภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ใช้ชิปเซนเซอร์โซนี่คุณภาพสูง ซึ่งจะช่วยในการบันทึกภาพในเวลากลางคืน และในที่ที่มีแสงน้อย ให้มีความสว่างยิ่งขึ้น และยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล้องหน้าสามารถบันทึกภาพสูงสุดได้ในระดับ ทู เค Full เอช ดี ให้ภาพมุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา กล้องหลังสามารถบันทึกภาพสูงสุดได้ในระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ให้ภาพมุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เลนส์กระจก หก ชั้นภายใน การบันทึกภาพเป็นแบบวนลูป เมื่อหน่วยความจำเต็ม กล้องจะลบไฟล์เก่าเอง และเริ่มต้นบันทึกภาพต่อเนื่องโดยอัตโนมัติ มีหลากหลายโหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดบันทึกต่อเนื่องขณะจอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อต่อชุดสาย Field Tap โหมดเชื่อมต่อ Wi-Fi สามารถดูคลิปดึงคลิปลงในมือถือผ่านแอปพลิเคชันได้ โหมดจับแรงสั่นสะเทือน โหมดปรับความสว่างในที่มืด โหมดจับภาพกลางคืน โหมดตั้งค่าป้ายทะเบียน โหมด G-Sensor ล็อกไฟล์อัตโนมัติเมื่อมีเหตุการณ์ชนหรือว่ากระแทกอย่างรุนแรง การเก็บข้อมูลด้วย Memory Card รองรับสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ สามารถดูไฟล์วิดีโอย้อนหลังผ่านมือถือเมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi รองรับเมนูภาษาไทยและภาษาอื่นๆ แบตเตอรี่เป็นแบบ super capa ทนความร้อน ไม่บวมไม่แตกไม่ระเบิด อุปกรณ์ภายในกล่อง กล้องหน้าพร้อมชุดสาย Field Tap กล้องหลังพร้อมชุดสายไฟ วิธีการติดตั้งนะคะ เราก็จะนำสายทั้งหมดนะคะ เสียบเข้าที่บริเวณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการใส่ Memory Card ลงไปนะคะ โดยเราจะเสียบที่นี่เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีสัญญาณไฟขึ้นมา และเราจะทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการโหลดแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ซึ่งสามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android ค่ะ จากนั้นค่ะ เราจะไปที่ Wi-Fi นะคะ เพื่อเชื่อมต่อระหว่างตัวกล้องกับโทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็จะทำการค้นหาชื่อ Wi-Fi ของตัวกล้องค่ะ ก็คือชื่อจะเป็นชื่อนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนชื่อและรหัสผ่านได้ภายหลังในแอปพลิเคชันค่ะ รหัสผ่านนะคะ จะเป็นรหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ เมื่อกรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วค่ะ สามารถกดเข้าร่วมได้เลยค่ะ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการกลับไปที่หน้าแอปพลิเคชันที่เราได้ทำการดาวน์โหลดไว้ค่ะ กดเปิดได้เลยค่ะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรากดเชื่อมต่อกล้องค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเชื่อมต่อระหว่างแอปพลิเคชันกับตัวกล้องได้แล้วค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆบนหน้าจอแสดงผลและวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นกันนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าหลักค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคลิปนะคะ ที่กำลังบันทึกแบบเรียลไทม์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าคลิปกำลังถูกบันทึกอยู่นะคะ สังเกตได้จากมุมบนซ้ายมือค่ะ ส่วนด้านล่างของภาพนะคะ ก็จะมีชื่อรุ่นนะคะ แล้วก็เวลาวันที่บอกอยู่ค่ะ ถัดไปค่ะ ปุ่มด้านขวานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นการพลิกจอค่ะ ให้ภาพนะคะ ชัดเต็มตามากขึ้นค่ะ ซึ่งด้านในนะคะก็จะเหมือนกับด้านนอกเลยค่ะ ก็จะมีวันที่เวลานะคะ เราก็สามารถเปิดปิดไมโครโฟนได้ด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ เราก็สามารถเปลี่ยนมุมมองภาพได้ด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการสลับไปยังกล้องหลังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฟลิปภาพได้ด้วยนะคะ หรือว่ากลับภาพ ถัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการหยุดการถ่ายวิดีโอชั่วคราวนะคะ และถ้าหากว่าต้องการบันทึกอีกครั้งหนึ่งสามารถกดได้เลยค่ะ ถัดไปค่ะจะเป็นปุ่มการถ่ายภาพนะคะ หรือว่าการบันทึกภาพหน้าจอค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะกลับสู่หน้าหลักแล้วนะคะ มาดูกันที่ด้านล่างซ้ายมือตรงนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสลับภาพไปยังกล้องหลังเหมือนกันค่ะ เหมือนกับเมื่อสักครู่เลยนะคะ และสำหรับสองปุ่มตรงกลางนะคะ มาดูกันค่ะว่าปุ่มแรกทำอะไรได้บ้าง ปุ่มแรกนะคะ เราสามารถกดหยุดวิดีโอชั่วคราวได้นะคะ หรือว่าเริ่มต้นบันทึกคลิปใหม่ๆก็ได้นะคะถัดไปค่ะจะเป็นปุ่มกล้องถ่ายภาพค่ะ หรือว่าปุ่มบันทึกภาพนะคะ และคลิปที่เราได้ทำการบันทึกไปไว้ไหนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ไปที่ด้านล่างซ้ายมือนะคะ คำสั่งไฟล์จากกล้องค่ะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอทั้งรูปทั้งคลิปนะคะ จากกล้องหน้ากล้องหลังเลยค่ะ แล้วก็จะมีโหมดล็อกไฟล์นะคะ หรือว่าโหมดจอดรถด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่เราได้ทำการบันทึกไว้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกล้องหน้าและกล้องหลังค่ะ กดเข้าไปนะคะ เราก็สามารถเช็คคลิปได้เลยค่ะ ว่าคลิปที่เราอัดเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องการดาวน์โหลดเก็บไว้นะคะ ให้กดไปที่ดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะคะ ว่าตอนนี้คลิปของเราโหลดไปกี่นาทีแล้วนะคะ ซึ่งในระหว่างที่เราทำการโหลดนะคะ เราก็จำเป็นที่ต้องอยู่ในหน้านี้นะคะ แล้วก็อย่าถอดกล้อง ให้รอจนกว่านะคะ จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามที่แถบตัวเลขเขาบอกไว้นะคะ ตอนนี้ค่ะไฟล์ของเราก็ถูกดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราต้องการให้เข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่โทรศัพท์ของเรานะคะ ให้กดบันทึกตรงนี้เลยค่ะ และถ้าหากว่าเราต้องการลบไฟล์นะคะ ให้เราไปที่เลือกค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกคลิปที่เราต้องการนะคะ กดไปที่ถังขยะและกดลบได้เลยค่ะ และในส่วนของการจับภาพนิ่งนะคะ ก็จะเป็นการถ่ายภาพที่เราได้ทำการถ่ายเอาไว้นะคะ วิธีดาวน์โหลดกับวิธีลบก็เหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการลบอันไหนบ้างนะคะ ถัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ล็อก แล้วก็จะเป็นโหมดจอดรถค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการเรียกดูภาพดูคลิปย้อนหลังค่ะ มาดูวิธีการตั้งค่ากล้องกันบ้างนะคะ เราจะกดไปที่รูปเฟืองค่ะ ด้านล่างขวามือนะคะ เข้าไปค่ะก็จะเจอกับเสียงของวิดีโอนะคะ เราสามารถเปิดปิดได้ค่ะ ก็จะเป็นเสียงบันทึกภายในห้องโดยสารนะคะ ถัดไปค่ะจะเป็นระดับเสียงของลำโพงนะคะ เราสามารถปรับได้ตามความต้องการของเราเลย อันนี้ก็จะเป็นความคมชัดนะคะ ส่วนถัดไปค่ะจะเป็นการบันทึกแบบวนลูปค่ะ อันนี้เราจะเซตไว้ที่ สาม นาทีต่อคลิปนะคะ แล้วก็จะมีค่าพื้นฐานต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถตั้งได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับการชน ขณะที่เราจอดรถอยู่นะคะ เราก็สามารถเซตค่าได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ค่ะ ท่านสามารถเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi และรหัสผ่านได้เลยนะคะ และสำหรับการใช้งานครั้งแรกนะคะ เราจำเป็นที่ต้องมา format Memory Card ก่อนนะคะในตั้งค่าค่ะ หรือสามารถทำได้บ่อยครั้งนะคะ เพื่อเป็นการยืดอายุ Memory Card ของเรานะคะ แต่ว่าข้อมูลจะหายหมดเลยนะคะ อย่าลืมเซฟไว้ก่อนค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นการตั้งค่าเริ่มต้น